ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นนิสสันเทอร่าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับนิสสันเทอร่านะคะ เป็นยาง Nitto รุ่น เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ด้วยลวดลายยางนะคะ เป็นลายลูกศร ตัวนี้จะช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีเลยค่ะ ที่สำคัญเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นมีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน หกสิบ วันนะคะ แล้วก็มีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดค่ะ ลายยางสวยมากๆนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะค่ะสำหรับนิสสันเทอร่าที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Nitto รุ่น เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส นะคะ ไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ลวดลายยางเป็นลายสปอร์ตนะคะ ลายลูกศรช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ ลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้านิสสันเทอร่ามากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ